มึงร้องดิเด็กเหี้ย
ฟรีมันๆเลยอาจจะชุบมันๆเลยไม่เห็นคนไล่ชุบเพื่อนอย่างเดียวเงี้ยไล่ชุบด้วยแทงด้วยชุบด้วยแทงด้วย
มันชุบโง่มันชุบโง่แล้วมันชุบโง่
ดูดิมีแต่เรานะเว้ย มันมีพวกมันด้วยเออว่ะเนี่ยโคตรน้อยเลยอ่ะดูดิโคตรน้อยอ่ะดูดิเราน้อยมากขาวโคตรเยอะเลยอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ
โอ้ยโดนยัดทำไมกูยัดไม่ตายวะมีกูมี damage ไหมเนี่ย
สวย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 กับตรงกลางเสร็จแล้วกับเพื่อนเสร็จแล้วกับ
มึงร้องดิเด็กเหี้ย
คุยอะไรสัตว์ฮะ
อ๋อไม่
อะไรหมวกแดงไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย ไปได้ไปได้ไปได้
เนาะ มันดูแบบว่าแหลมน้อยๆนะ ไม่ได้เยอะในสายตาของเราอะ เราต้องทีหลังเราต้อง เข้ายากมากเลยอะสมมุติถ้ามันจะตั้งรับอย่างเดียวอะเข้ายากอะ
I have a WhatsApp number. Do you have a WhatsApp?
If you don't mind.
เข้ายากอะ
I don't mind.
Give me.
พวกเราไปไหนหมดมันมองกันไม่เห็นเว้ยมันมองกันไม่เห็นเว้ย
Let me see.
เราไม่ได้ไปไหนหมดหรอกเรามองไม่เห็น
Okay, I will have this one. Assalamu alaikum.
สุดท้ายยังไงก็ต้องห่อออกอะเชื่อผมดิห่อไปทิ้งอะเอาไปทิ้งอะ
Hat?
ห่อทิ้งอะ
Oh, that's okay. I feel like that's a woman hat. <laughs>
Oh, mardanisha.
Ah,
ลุงลองดูมุมมองเซิร์กเออเราไปดูมุมมองเซิร์กเลย ไอ้เซิร์กมันคนละมุมมองกับผมแน่นอนอะ
ดีเวเมน Deep Acne โฟมแดงตัวเทพสูตรเกลือฮิมาลายันมี salicylic acid ช่วยเคลียร์ปัญหาสิว
ต้องดูไอ้เซิร์กพูดว่าเซิร์กพูดว่าไง
เนื้อโฟมนุ่มละมุน อ่อนโยนมีเม็ดสครับ เย็นสดชื่น ถูแล้วเพลิน ถูแล้วฟิน ผิวดูใสขึ้นใน 7 วันดีเวเมน Deep Acne
เออ ได้มันแบ่งเป็นสองกลุ่มและสองไอ้กลุ่มที่สองเข้ามามันไม่เห็นตัวใช่มันก็เอาเหลี่ยมมาเล่น มันก็ใช้เหลี่ยมเล่น มันไม่ใช่แผนหรอกไอ้ยะอันเนี้ยผมพูดตรงๆ
แต่มันแบ่งเป็นสองกลุ่มมันแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ต้องเล่นกันแบบว่า สู้กันจริงๆอ่ะอันนี้มันใช้เหลี่ยม
เราก็เห็นมันตายเยอะเนาะแต่ว่าแม่งฟื้นมาเยอะมากอะ
เล่นกับบั๊ก
เขาเคยเล่นมาก่อนไหมเขาเคย2-2มาก่อนเราไม่เคยไง เราเคยเมื่อ
แคสเลย
เราเคยเมื่อนานแล้วเว้ยนานแล้วเราไม่เคยโดนที่จำนวนเยอะ80 80ขนาดนี้ <coughs> เราไม่เคยแบบนั้น พอเจอแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งไว้ชุบเหรอ กลุ่มหนึ่งเยอะอยู่นะประมาณ10 15คนประมาณ15คนเข้าทีหลัง มันทำให้ไม่เห็นตัวแล้วมันชุบได้เหรอวะอันนี้ไม่รู้ว่ะ อ๋อหรือว่า ถ้าแบ่งเป็น2กลุ่มเดี๋ยวเรายกตัวอย่าง ถ้ามันเป็นในกรณีนี้สมมติใช่ไหม อ่ะ พวกเราอยู่นี่นะ ของมันอยู่นี่ของมันเป็นสีแดงนะของมันคือสีแดงแล้วก็สีแดงอีกกลุ่มหนึ่งนิดๆตรงนี้ใช่ปะสมมติเราอยู่ด้วยกันหมดเลยใช่ไหมอ่ะข้างหลังเนี่ยจะเห็นตรงนี้ เข้าใจปะ ของฮกซุนเนี่ยหรือว่า BBC เนี่ยจะเห็นข้างหน้า เห็นพวกมันอยู่แล้วเห็นด้วยกันอยู่แล้วคือเห็นด้วยกันอยู่แล้วแต่ด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่เห็นพวกเรา เพราะเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันไง คืออาจจะไม่เห็นอาจจะไอ้กลุ่มหลังเนี่ยอาจจะไม่เห็นเราแต่เห็นข้างหน้า งงไหม แล้วพอกลุ่มนี้เข้ามาเจอกับเรา แล้วตรงนี้ก็ตามมาชุบ ซึ่งเขาเห็นด้วยกันแต่เราอาจจะไม่เห็นกลุ่มหลัง เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ถ้าแบ่งเป็น2กลุ่มอ่ะ เพราะเราออกันอยู่กระจุกเดียวไง เราออกันอยู่กระจุกเดียวซึ่งกลุ่มเนี้ยอาจจะชุบฟรีมันๆเลยอาจจะชุบมันๆเลยไม่เห็นคนไล่ชุบเพื่อนอย่างเดียวเงี้ยไล่ชุบด้วยแทงด้วยชุบด้วยแทงด้วย แล้วพวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่อาจจะห่อก็ได้เพราะว่าเรามองไม่เห็นมันก็เลยเอาศพออกไปง่ายอาจจะเป็นไปได้นะ ห่อไปอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะ เพราะตอนไฟอ่ะเราเห็น BBC น้อยมากๆเว้ย เราไม่ได้เราจะเห็นแต่ฮกซุนเยอะมาก BBC เราจะเห็นน้อย น้อยมาก อยู่ดี BBC โผล่มาเยอะอยู่เหมือนกันนะหลังๆอะแรกๆอะเราไม่ค่อยเห็นหรือว่าเราอาจจะเห็นเป็นสีดำเหมือนกันเราเลยไม่สังเกตเราสังเกตแต่สีขาว เพราะว่าผมอยู่ข้างบนบนเยอะอยู่นะที่ยิง BBC น้อยอยู่ งงอยู่วะ ว่ามันแบบไหนทฤษฎีแบบไหนวะ เพราะจำได้ปะตอนที่เราชนะเขาอ่ะเราตั้งรับนะเราตั้งรับเขานะเขามาหาเราเราชนะ ตอนที่เราชนะเขาอ่ะ หรือตอนที่เขาบุกกันเป็นกลุ่มก้อนที่เขาอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนอ่ะเราชนะนะ แต่พอเจอเขาเล่นแผนแบบว่าห้อยสองเนี่ย